หนึ่งวันของปอใช้เงิน สองร้อยห้าสิบ บาทที่ Sydney Australia ได้แค่ สองคำนะ <laughs> ซื้อกิ๊บดำยังซื้อไม่ได้เลย I'm fucking starving เงินหมดแล้วเราต้องเดินเอานะ ปอจะมาลองใช้ชีวิตที่ Sydney Australia นะคะ ด้วยเงิน สิบ ดอลหรือ สองร้อยห้าสิบ บาทเมืองไทยนี่เองนะ สิบ ดอลนี่คือแบบสำหรับที่นี่คือไม่เยอะเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบ ที่ไทยปอว่าโอเคปอสำหรับปอนะปออยู่ได้สบายทุกคนนะจริงๆนะแต่ที่นี่คือแบบอยู่ได้หรือเปล่าอะไรยังไงก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะ จะบอกว่าปกติกินข้าวนอกบ้านที่นี่จานหนึ่งนะคะ ก็ประมาณ สามร้อย บาทแล้วนะคะ คือ สองร้อยห้าสิบ นี่คือแบบ จะอยู่ทั้งสามมื้อแล้วก็ทั้งวันเนี่ย จะอยู่ยังไง ตื่นเต้นมากที่จะมาทำวิดีโอนี้กับเพื่อนๆกันนะคะ ตอนที่ Sydney อากาศร้อนมาก แต่วันนี้แดดไม่ออกเท่าไหร่นะคะ แต่ปกติแดดออกของเราแต่คือร้อนแบบเหมือนร้อนเมืองไทยทุกคนบอกก็จะมาใช้ครีมกันแดดนะช่วง La Roche-Posay ปะซื้อมาเองนะตัวนี้ วันนี้ก็จะมา get ready แบบไม่ต้องแบบเยอะมากอะทุกคน เอาแค่พอสวย จะลงด้วยแปรง Essilux Brush เซลงใช้ตัวนี้จะทุกอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะคะ Get Ready ของปอทุกเช้านะจะต้องมาใช้ตัว Essilux Holiday Brush Set Limited Edition นะ สามารถสั่งซื้อได้อยู่ที่ LINE at Essilux เก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะ ไปดูกันได้ ปอตื่นเต้นกับคอนเทนต์นี้มาก เพราะว่ารู้ไหมเพราะปอไม่เคยทำคอนเทนต์นี้มาก่อนเลย แล้วบอกเลยนะว่าคอนเทนต์นี้เป็นอะไรที่แบบ out of my comfort zone ของปอจริงๆอ่ะนึกออกปะถึงปอเป็นคนที่ทำ YouTube มานานอะไรเงี้ยทุกคน ปอเป็นคนที่ตื่นเต้นนะที่จะต้องออกไปถ่ายวิดีโอข้างนอกนู่นนี่อะไรคือแบบมันแล้วแต่อารมณ์อ่ะอยากจะทำอะไรใหม่ๆให้เพื่อนๆทุกคนค่ะแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆให้ตัวปอเองด้วยเนาะหวังว่าเพื่อนทุกคนจะชอบคอนเทนต์นี้กันนะคะเดี๋ยวตัวแปรง Dome Brush Essilux ตัวนี้นะคะ ปอเพิ่งอาบน้ำเสร็จใช่ตอนนี้เหงื่อออกแล้วเหมือนเมืองไทยเลยอะช่วงนี้ Holiday กำลังใกล้เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืม รอดูโปรโมชั่นหรือวิดีโอจาก Saranya C และ Essilux นะทุกคนปังแน่นอน Holiday ปีนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าจะต้องรอกัน แปรงปอใช้ตัว Powder Brush Essilux นะคะ ลงทั่วหน้าเลย จะมาลงอายไลเนอร์แบบรวดเร็วนะคะ ไม่ต้องพูดมากนะ Perfect Eyeliner Stamp จาก Essilux สีน้ำตาลนี่เองนะคะ ปอใช้เบอร์ สิบมิลลิเมตร นะ จะบอกว่าตอนนี้ Perfect Eyeliner Stamp ใกล้หมดอีกรอบหนึ่งแล้วนะทุกคน ใครยังไม่ไปตามต้องรีบแล้วนะคะ ถ้าเกิดงานพลาดไม่รู้ด้วยนะ หมดไวมาก มาปุ๊บไปปั๊บจริงๆ อายไลเนอร์มาแล้วรวดเร็วมากคนปออยากจะบอกว่าปอ love eyeliner ของปอวันนี้มากที่แบบมีขนตาแค่นี้ แล้วก็แบบทำให้รูปทรงตาของปอแบบเนี้ย In love มากขนาด สิบมิลลิเมตร นะทุกคนคือแบบ สิบมิลลิเมตร ก็แบบดูดิแบบคือรูปตาเปลี่ยนไปเลยใช่ป่ะแต่มันยังดูธรรมชาติอะ มันทำให้ดูตาโตขึ้นอะมันแล้วแต่ว่าเราจะเขียนยังไงจริงๆทุกคนมันแล้วแต่มุมตาที่เราเขียนของเราเอาจริงส่วนมากเขียนแล้วไม่ได้แบบเนี้ย <laughs> วันนี้แบบ Good Wing Eyeliner J นะคะแต่แน่นอนอยู่แล้วว่า S X Perfect Eyeliner Stamp ทำให้การเขียน eyeliner ง่ายมากขึ้นด้วยนะธรรมชาติแล้วมันเปลี่ยนทรงของตาไปเลยอะ shit fuck shit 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 ปากเราจะมาลง Baddie นะคะจาก S Lux Beauty ตัวนี้ หมดหรือยังเหมือนจะหมดแล้วเออ สวยๆนะคะเพราะว่าทา gloss มีสีเยอะไปก็ไม่ได้ไม่เข้ากับลุคอีก gloss อะไรที่ complicated เนอะวันนี้คือ outfit ของเราในวันนี้นะคะ แต่งตัวประมาณนี้นะรองเท้า แล้วก็กระเป๋าอย่างนี้ก็มันจะออกไป ข้างนอกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนึ่งวันของปอใช้เงิน สองร้อยห้าสิบ บาทที่ Sydney Australia จะเป็นยังไงได้ไหมหรือเปล่า โอเค เราจะมาเริ่มกันตอนนี้เลยนะคะ มีเพื่อนมารับนะคะ แสดงว่าเราไม่นับนะว่าเพื่อนมารับก็คือฟรีถูกปะทุกคนนี่คือแดเนียลนะคะแดเนียล say hi <laughs> จะไปขึ้น train กันนะคะ จะไปใช้ชีวิตเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท แน่นอนอยู่แล้วนะคะ saranya จะต้องเลือกมาทำอะไรอย่างนี้ในวันที่ร้อนที่สุด แล้วก็แดดแรงที่สุด How much is train?
Oh,
I don't know.
I actually don't.
Imagine the train is like five dollars. <laughs> เรากำลังจะขึ้น train แล้วนะคะ หวังว่าจะประมาณสองดอลห้าสิบ หกสิบ กว่าบาทอะไรอย่างงี้เนาะ แค่ train รอบเดียวนะ จะต้องเหลือ train กลับบ้านด้วยนะ ต้องใส่มาสก์ก่อนนะ เพราะเรากำลังจะไปขึ้น train นะ ที่นี่ขึ้น train ต้องใส่มาสก์นะ โอเค ไป let's go ย้ายมาบ้านแถวนี้ใช่ไหมนี่คือครั้งแรกที่ปอนนั่ง train ครั้งนี้ก็คือ นี่คือครั้งแรกของปอนเหมือนกัน <laughs> train ที่นี่นะคะ จ่ายเงินสดไม่ได้นะปอจะมาใช้บัตรจ่ายก่อนนะ แต่เราจะมาดูกันว่าเท่าไหร่เราจะเราจะมาหักจาก budget ของเราในวันนี้นะ Oh. <laughs> Okay, let's try again. I don't know why it's not working. It should work. Oh, here we go.
There we go.
Go, we have to go, we have to go, we have to go. Nine.
Oh my god.
It's like no one here. <laughs> มาดูกันว่าเมื่อกี้เราเสียไปเท่าไหร่หนึ่งดอล one dollar ก่อนไปถึงสถานีที่เราจะถึงแล้วจะมาดูกันว่าเสียเงินเท่าไหร่นะคะ ทุกคน train นี่คือเป็น train ใหม่นะคะ ไม่มีคนใน train นี้เลย
Our next station is Rouse Hill. Leave the metro here for Rouse Hill Shopping Centre.
There's no one here. คน train ที่นี่ปกติจะไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ จะเป็นหน้าตาแบบสองชั้นน่ะ แต่นี่คือแบบเหมือน train บี ที เอส บ้านเรานะคะ เพื่อนคือแบบ amaze กับว่าเฮ้ยนี่มันอยู่ในอยู่ในอนาคตหรือเปล่าอยู่ใน future หรือเปล่า เคยมีข่าวนะ มีคนโดนปล้นบนรถไฟสายนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าคนเขาน้อยมากแล้วแบบเหมือนกับผู้หญิงมาคนเดียวอะไรเงี้ยโดนปล้นทุกคน เออ แต่ตอนนี้คนเยอะอยู่ไม่เป็นไรนะแล้วเรามากับเพื่อน ซับคือโค้ดให้อะไรอ่ะ ตอนนี้หิวแล้วนะคะกำลังจะไปหาของกินกันนะเราจะไปดูซูชิกันว่าจะมีซูชิที่จะอยู่ใน budget ของเราหรือเปล่านะ คน there's like sushi place ที่ปออยากไปมากๆแล้วมัน ปิดปะวะ มันปิดอะมันปิดทุกรอบที่ปออยากมา Look at this. <gasps> Oh my god ไม่อยากเชื่อทุกครั้งที่ปอมามันปิดอะอ๋อหิวมากเลยแล้วมันปิดอะทุกคน นิกเคยทำงานอยู่ตรงนี้เอง เนี่ยตรงเนี้ยแล้วคือทุกครั้งที่ปอมาใช่ไหมแล้วปออยากกินร้านนี้ตลอดคือตรงข้ามที่ทำงานนิกใช่แล้วมันปิดตลอดเลยเว้ยร้านไทยที่ดัง ๆ อยู่ตรงนั้นนะคะ เราจะมาเช็ค train กันนะเมื่อกี้เท่าไหร่ It hasn't minus anything.
Oh, actually,
ทุกคน
yeah, no, mine did the same.
Yeah.
So I think it's one, yeah.
ทุกคน train เมื่อกี้นี้แค่หนึ่งดอลเท่านั้น แล้วคือมาไกลมาก ว้าว ก็คือ budget ของเราเหลืออยู่ที่เก้าดอลนะ
You excited?
I can let one <laughs> ทุกคนโชคดีมากที่มาที่นี่เพราะเขามีซูชิราคา สี่ดอลค่ะ ประมาณหนึ่งร้อยบาท แต่ได้แค่สองคำนะ
He literally gets to have one.
<laughs> Thanks, Daniel. ไอ้ budget ของปอคือห้าดอลถูกปะทุกคนว่าปอจะเลือกอะไรดีให้คุ้มที่สุด มันดูใหญ่สุดถูกปะนี่คือ นี่คือซูชิที่เราจะได้กันนะหนึ่งอัน เพราะว่า budget เรามีแค่นี้นะคะ นี่คือที่เพื่อนสั่งนะคะ และนี่คือที่ปอสั่งนะ อืม What?
Four thirty plus one dollar for the train, so five thirty.
Five thirty, so that's minus ten.
It's I feel like it's like four something.
Four seventy?
Four seventy.
Yeah. How funny is that we couldn't even calculate <laughs> that number? <laughs> ปอยังหิวอยู่เลยนะทุกคน I'm actually still hungry.
Yeah, I can imagine. I'm very full. I'm so full right now. Look at all this. Wait. Look at all that.
What, what? เมื่อกี้ที่เราไปกินซูชิมาเขาให้ลูกอมเรามาฟรีนะคะ อันนี้คือปอได้ฟรีแสดงว่าไม่เสียตังค์นะ Yes.
มา Window Shopping ในมูจิกันนะคะ อยากได้เยอะมากเลยแต่วันนี้ไม่มีเงินนะ Look at this อันนี้คือลดอยู่นะ Wait, what? No, from จากอะดูนี่นี่คือสวรรค์ของคนใส่เครื่องสำอาง ชื่ออะไรคะ
เฟิร์นค่ะ
<laughs> น้องน้องเขิน ไม่ต้องเขินนะ Oh my god เรากำลังจะไปดูในนั้นกันนะคะ แต่คืออย่างที่บอกว่าไม่มีทางที่จะสามารถซื้ออะไรในนั้นได้ Yeah.
I already found out it's quite cute.
Oh my god, look at all these Christmas pajamas ทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ขนาดของเนี่ย this is kids one <laughs> หวังว่าเราจะได้ซื้ออะไรจากร้านนี้นะ ร้านนี้ถูกหน่อย ปัง อ๋อ so it's nice. That's so cute. ในที่สุดเราก็เจออะไรสักอย่างที่เราพอสามารถซื้อได้นะคะ แต่ไม่รู้เหมือนกัน เราจะ save ไว้ก่อน เราจะเป็นคนที่ประหยัดเงินนะคะแต่ไม่รู้จะซื้อดีหรือเปล่า เพราะเราไม่รู้ยังอยากได้หรือเปล่านะ โอ้ว้าวทุกคนดูสิ แค่จะซื้อกิ๊บดำยังซื้อไม่ได้เลยเนี่ยทุกอย่างมันแพงมากที่นี่โอเคทุกคนสรุปเราจะมาซื้ออันนี้กัน เพราะว่าอันนี้คือสิ่งเดียวที่เราสามารถมีเงินพอนะคะ ว้าวแต่มีร้าน pop-up ของหลุยนะคะ เข้าไปดูไหม เข้าไปดูไหมล่ะ น่า <laughs> Oh my god, it
What does it smell like?
it smells like biscuit ทุกคนกลิ่นนี้คือเป็นกลิ่นที่แบบปอตามหามานานในชีวิตปอแล้วปอเจอมันแล้วอะแล้วมัน definitely not two dollars <laughs>
<laughs>
เท่าไหร่มันแต่ที่ไม่รู้คือปอไม่มีปัญญาซื้อนะคะ เรากำลังจะไปกินแพนเค้กเราจะมาที่ Graham Pancake I'm so excited. Holy fuck ทุกคนมาตื่นเต้นมาก <gasps> แล้วปอมีเงินเหลืออยู่สอง How much I got left? ปอเหลือเงินหนึ่งดอลเจ็ดสิบเซนต์นะคะ Okay, let's go in.
Oh my god, that's so cute. Oh my god, that's actually so cute.
How cute is it?
<laughs> Oh, oh my god. I cannot believe we'll be here. ไม่อยากเชื่อว่าเราอยู่ที่นี่อ่ะ Oh, so that's not fluffy.
No.
What are you gonna get? I can't get anything. <laughs>
I think I'm gonna get the classic.
The classic? Okay.
Yeah.
Wow.
<laughs>
Wow.
You can't get any of it. <laughs>
ทุกคนโอมก็คือเหลือเงินหนึ่งดอลเจ็ดสิบเซนต์เท่านั้นนะคะ และคืออันนี้คือเพื่อนเราสั่งมานะ โอเค I'll pay <laughs> one seventy for some of the pancake.
For some of this.
Yeah, and then I'll give you money for it. <laughs>
For what?
เราขอซื้อเพื่อนนิดนึงนะ เพราะว่าเรามีเงินแค่นี้เรากินทั้งหมดไม่ได้ <laughs>
And then we'll give you some strawberries.
That's all? <laughs>
The rest is mine.
Thank you. หนึ่งดอลเจ็ดสิบค่ะนะคะ <laughs> Can I please have some syrup?
<laughs>
I'm gonna eat all in one bite.
Good? Mm. Is it worth it?
Yeah.
Oh my god. <laughs> That's what happens when you only have ten dollars to spend in Sydney. You end up starving. Now, meanwhile, oh my god.
คนหิวอยู่ทางนี้ แต่ใดๆคือใดๆ ถึงแม้วันนี้อากาศร้อนมาก แล้วก็เหงื่อแตกมานะคะอายไลเนอร์ Essilor Perfect Eyeliner Stamp ยังอยู่นะคะ ไปกินแพนเค้กกันมาแล้วนะคะปอเหลือเงินหนึ่งดอลนะคะ เพื่อที่จะกลับบ้านนะเพราะว่าเกิดว่าไม่เผื่อไว้หนึ่งดอลก็คือกลับบ้านไม่ได้เนาะเราก็จะมาขึ้น train กลับบ้านกัน
Hello, Metro. <laughs>
Yay! Successful day! ten dollars but I'm fucking starving. ทุกคนปอหิวมากปอกินแบบกินแบบเล็กน้อยมากอะแล้วก็ได้ดื่มน้ำแค่นั้นอะเพราะเราไม่มีเงินนะคะ ก็เลยจะต้องเดินเอานะ catch bus ไม่ได้แล้ว เพราะเงินหมดแล้วทุกคนเข้าไปที่ Chatswood มาแล้วมาตอนนี้ก็คือไม่เหลืออะไรแล้วศูนย์บาทแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่ประเด็นคือตอนนี้คือหิวมากเพราะปอกินแบบกินน้อยมากวันนี้ อายไลเนอร์ของปอยังแบบ ไม่ขยับไปไหนเลยนะจริงๆทุกคน นี่ค่ะเหงื่อแตกสุดยอดและหน้ามันด้วยนะ ปอก็เพิ่งถึงบ้านค่ะเพื่อนๆทุกคนคือแบบวันนี้ร้อนมาก อยากจะมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าการใช้ชีวิตที่ Sydney Australia ด้วยเงิน สิบ ดอลลาร์หรือ สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้จริงไหมนะ เอาจริงๆปอบอกได้เลยนะคะ ว่าใช้ได้ทุกคนอยู่ได้แน่นอนแต่อยู่ได้แบบอดอดอยากอยากอ่ะคือแบบถ้าเกิดปออยู่อย่างเงี้ยใช้อย่างเงี้ยทุกวันก็อาจจะผอมกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า <laughs> กินแบบตอนนี้หิวมากกินเหมือนกับแทบจะไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะแบบกินแบบจุกจิกอ่ะทุกคนไม่ได้กินเป็นมื้ออ่ะไปในเมืองหน่อยก็อาจจะแบบกินได้ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งแปดดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยค่า train ทุกคนปอแปลกแปลกใจกับค่า train มากเพราะปอรู้สึกว่าค่า train มันควรที่จะแพงกว่านี้แล้วจ่ายค่า train ไปหนึ่งดอลต่อหนึ่งทริปใช่ไหมคะปอรู้สึกว่าจริงๆมันไม่ใช่มันต้องแพงกว่าหนึ่งดอลนะแต่ปอไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมปอถึงได้โดนชาร์จแค่หนึ่งดอลนะคะแต่ปอจะเอาตามที่ปอโดนชาร์จเนาะค่าใช้จ่ายของเราวันนี้นะคะ สรุปคือค่า train นะ นั่งไปนั่งกลับนะก็คือสองดอลนี่เองนะ ค่าซูชิของปอหนึ่งจานนะคะหนึ่งจานได้สองคำเล็กๆเนาะแต่ปอเลือกซูชิคำใหญ่ที่สุดที่ปอจะเลือกได้ปอจะเอาให้คุ้มสองคำหนึ่งจานซูชิ train นะคะสี่ดอลสามสิบเซนต์นะ และทุกคนปอซื้อเทียนหอมมาใช่ปะสองดอลจาก Target ใช่ปะและตอนนี้คือสวยมากอะไรรู้ปะปอลืมเทียนไว้ที่บน train ทุกคนคือแบบซื้อมาแล้วด้วยเงินที่แบบมีเหลือน้อยนิดสองดอลของปอแล้วปอเสือกลืมไว้บน train นะเพราะปอเหนื่อยมากปอเจ็บใจเสียใจมากลืมเทียนหอมไปได้ยังไงอะและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะที่ปอขอซื้อแพนเค้กจากเพื่อนมาหนึ่งคำเล็กๆโอ้โหหอมปากหอมคอเพราะหิวมากๆเลยทุกคนปอจ่ายเพื่อนไปหนึ่งดอลเจ็ดสิบเซนต์นะคะสำหรับค่าแพนเค้กหนึ่งคำนั้นของปอเนาะ เพื่อนก็ให้เยอะอยู่เนาะให้แบบเออเออคุ้มอะคำนั้นตีเป็นเงินไทยประมาณคำละสี่สิบกว่าบาทอะก็อย่างที่บอกบอกว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้แต่คืออยู่บอกเลยว่าอยู่ได้แบบอดอดอยากอยากๆจริงๆ แล้วขอทิ้งท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอายไลเนอร์ติดทนมาก เพื่อนๆเห็นอากาศของที่นี่วันนี้หรือยังเห็นอากาศไหมแล้วปอเดินแบบสุดยอดมากวันนี้แต่อายไลเนอร์ไม่ขยับนะจ๊ะ Perfect Eyeliner Stamp จาก Essilux นะ เพื่อนๆสามารถไปตามกันได้ที่ Line at Essilux ได้เลยนะคะ หรือที่ Shopee ร้าน Essilux Beauty ได้เลยนะปอหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะปอบอกเลยว่าปอหิวมากทุกคนตอนเนี้ยแต่ปอจะมากลับกินข้าวบ้านแทนนะ ใครชอบวิดีโอนี้อยากดูอะไรอย่างนี้อีกนะคะ คอมเมนต์บอกปอมาใต้คลิปได้เลยนะ ถ้าคนไหนชอบอย่าลืมคอมเมนต์บอกปอมานะว่าชอบวิดีโอแนวนี้ จะได้ทำให้ดูกันบ่อยๆนะ มาทำอะไรแปลกใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ เพื่อนๆเพื่อนๆทุกคนเพื่อแบบอยากจะ entertain เพื่อนๆทุกคนเลยนะ คอมเมนต์มาบอกปอหน่อยนะคะปอจะรออ่านนะไว้เรามาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายอืม